อยากมาทำงานเกาหลีฟังดีๆ สิ่งเหล่านี้เจอแน่นอน อันยองนิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง หลายคนมาประสบความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินมีรถมีบ้าน แต่ก็หลายคนคือกันที่ต้องเอากระดูกเถ้าถ่านกลับบ้านไป แต่ถ้าใจบ่ใหญ่เก็บกระเป๋ากลับบ้าน ส่วนหนี้สินผู้ครองอยู่ทางบ้าน เพิ่นก็ร้องเพลงพรศักดิ์ส่องแสง
สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา ชีวิตเกิดมาแล้วไม่แน่นอน
เกิดมาก็ได้ยินอีพ่อนั่นล่ะเพิ่นเปิดเพลงนี้ให้ฟัง <laughs> งานหนักบ่ เถ้าแก่ดีบ่ เงินเดือนสิหลายส่ำคนเก่าบ่ วันหยุด 4 มื้อก็ดี โอทีหลายๆก็แฮ่งมัก เว้ากันเป็นกันเด้อพี่น้อง ถ้าเฮาคิดอยากได้งานได้เงินในเกาหลี ถ้าสิเอาดี 100% ข้อยว่าบ่มีดอก ทุกอย่างก็มีปะปนกันไป พี่น้องคนไทยหลายคนเงินเดือนน้อย แต่เพิ่นเลือกสิบ่ดิ้นรนไปหาเงินเดือนหลายๆ เพราะเพิ่นอยู่กับเถ้าแก่แล้วสบายใจสบายกาย เงินเดือนหลายๆก็บ่ได้การันตีว่าเฮาสิเฮ็ดได้ แล้วยิ่งเป็นอาร์ไบต์งานเหมา ก็ล่ำหัวบูหัวใหญ่ๆ แม่นเงินเดือนหลายยกให้เป็นนัมเบอร์วัน แต่ความหนักงานเพิ่นนั่นก็นัมเบอร์วันคือกัน <laughs> แม่นทุกคนอยากได้เงินเดือนหลาย แต่สภาพร่างกายจิตใจของคนแตกต่างกัน อันขาตั้งกล้องหันๆ ผู้ใดบ่มีฟ้าวไปตำเด้อพี่น้อง หมุนได้ 360 องศา แม่นว่าเฮาตีลังกามันก็ยังหมุนตาม <laughs> โทรศัพท์เครื่องน้อยเครื่องใหญ่ใช้ได้ตามใจ ฐานยึดดี โทรศัพท์บ่โง่ย ราคาถูกแสนถูก ที่สำคัญเปิดปุ่มเดียวบ่ต้องเชื่อมบลูทูธ แต่อย่ามาซื้อนำ CEO เด้อ CEO บ่ได้ขาย เพจเวียดนามเพิ่นส่งมาให้ใช้ ถูกใจก็เลยเอามาบอกต่อ เหมาะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ที่ใช้พ่อบ้านบ่ได้ <laughs>